สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณ รวมไปถึงการงานและการเงินของคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะนะคะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ไม่ว่าเราจะดูเรื่องของการงานการเงินด้วยยังไงก็แล้วแต่เราก็จะเน้นหนักไปทางด้านของความรักเช่นกันนะคะ เพราะว่า channel นี้เป็น channel เกี่ยวกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์จัดว่าเป็นเดือนแห่งความรักค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกและก็มีนจัดว่าเป็นชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ มาดูว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไร แต่ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างค่ะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ ID ที่ajarnpattทิ้งไว้ตรง description นะคะ ajarnpatt ค่ะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะ แต่สำหรับมือตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ นิ้วล็อกอีกแล้วเป็นปกติ ajarnpattนิ้วล็อกทั้งหมด 3 นิ้วแล้วค่ะ วันนี้ก็เพิ่งไปผ่าตัดนิ้วล็อกมานะคะ นิ้วนางค่ะ ล็อก พอสับผ้าเยอะๆ หรือใช้งานโดย ทำอะไรซ้ำๆกัน มันก็จะเกิดอาการเจ็บบาดเจ็บซ้ำๆ ก็เลยทำให้ เกิดเหตุนิ้วล็อกได้บ่อยครั้ง คนเรามีสิทธิ์เป็นได้ทั้ง 10 นิ้วเลยนะคะ อยู่ที่ว่ามันจะไปเป็นนิ้วไหน เราก็ไปผ่าตัดนิ้วนั้น นิ้วนั้นก็จะไม่เป็นอีกเลยตลอดชีวิต แต่นิ้วอื่นๆ ก็อาจจะมีโอกาสเป็นได้นั่นเอง เอาละค่ะ มาดูซิว่า ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ แล้วเรื่องราวของทิศทางการงานของคุณและการเงินของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เอาละค่ะ มาดูกัน ไพ่ Six of Pentacles ค่ะ The Hermit นะคะ High Priestess โอ้ Ten of Pentacles ค่ะ Three of Chalices และ Two of Artemis ค่ะนะคะ พลังงานของคุณโชว์ว่านะในด้านของการงานเนี่ยความก้าวหน้าเป็นไปอย่างเชื่องช้าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้าใครที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับต่างชาติต่างภาษา การงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการรับภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ งานอะไรที่มันอยู่ใน ชีวิตประจำวันโดยทั่วไปค่อนข้างจะเติบโตอย่างเชื่องช้านิดนึงนะคะคุณมักจะได้รับหน้าที่ที่ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นหรือไปช่วยงานคนอื่นมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะก็ส่งผลทำให้ความเติบโตเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะทีละนิดทีละหน่อยแต่ก็ดีไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรตามหลังผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะได้รับการหนุนหลังหรือได้รับการช่วยเหลือที่ดีเข้ามาส่วนในด้านของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนด้วยนะอะไรที่คุณวาดหวังหรือรอคอยไว้ในด้านของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะก็ จะบอกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่านิ่งๆไปนิดจืดชืดไปนิดไม่ค่อยที่จะมีแรงกระตุ้นสักเท่าไหร่บางทีคุณก็ให้ความสำคัญกับ สังคมกับเพื่อนฝูงกับงานปาร์ตี้มากไปหน่อยนะคะแล้วบางทีก็มีสังคมแยกไปเป็นตัวของคุณเองมากกว่าที่จะอยู่ใกล้ชิดคนรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารพูดคุยกันก็เฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญหรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันเท่านั้นเองนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใจคุณหรือว่าเรื่องราวของคุณจะไปโฟกัสกับสังคมเพื่อนฝูงหรือจะโฟกัสกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็เป็นได้นะคะเป็นไปในลักษณะของการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนั่นเองนะคะพลังงานของคุณโชว์ออกมาแบบนี้ มาดูซิว่าแล้วคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุน้ำเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่ Nine of Swords ค่ะ ตามมาด้วย The Chariot ค่ะ Two of Cups Six of Wands Ace of Swords และ Nine of Coins นะคะ พยายามอย่าปล่อยให้แฟนคุณนะคะอยู่ตัวคนเดียวบ่อยครั้งต้องหมั่นเอาอกเอาใจบ้างเพราะว่าดูแล้วเขาเป็นคนขี้เหงานิดนึงและเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ให้กับคุณได้รับรู้สักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องเอาอกเอาใจนะคะเพราะว่าตัวเขาเองบางครั้งเนี่ยไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาต้องการอย่างจริงๆจังสักเท่าไหร่ต้องการความรักต้องการความโรแมนติกหรือเอาอกเอาใจแต่ดูเหมือนว่าคุณชาวราศีธาตุน้ำอาจจะเมินเฉยหรือไม่ค่อยที่ใส่ใจในเรื่องราวแบบนั้นระวังเขาจะไปหาความโรแมนติกในที่อื่นๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่พลังงานของเขามันเป็นในลักษณะของการ รับภาระหรือรับแบกรับเอาเรื่องราวอึดอัดในแง่ของหน้าที่การงานนะคะก็เป็นไปได้ที่บางทีเขาอาจจะต้องรับผิดชอบเยอะและต้องอยู่คนเดียวบ่อยครั้งการเงินถือว่าโอเคเลยนะการเงินของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยจัดได้ว่าดีทีเดียวแต่ก็อาจจะดีน้อยกว่าคุณนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์บางอย่างที่จะต้องรอคอยในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะแต่ก็มีแนวโน้มที่จะ ได้ในสิ่งที่เขาพึงปรารถนาในที่สุดนะคะในช่วงกลางๆเดือนก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ ใส่ใจกันนะคะหรือมีช่วงเวลาส่วนตัวซึ่งกันและกันบางทีอาจจะออกไปหาบรรยากาศดีๆนอกบ้านนะคะเพื่อที่จะไป ดินเนอร์อะไรประมาณนี้ก็เป็นได้มันมีอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางๆเดือนถ้าคุณชาวราศีธาตุน้ำทำตัวน่ารักหน่อยก็อาจจะได้เซอร์ไพรส์นะคะมีเกณฑ์ที่จะออกไปทานอาหารอะไรนอกบ้านด้วยกันอะไรประมาณนี้มีความสุขเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าพลังงานของเขาอยู่ในแนวทางที่ถือว่าไม่แย่นะแต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนคิดเยอะด้วยความที่แบกรับเอาปัญหาภาระต่างๆมีความเครียดมีความกดดันสูงเข้ามานั่นเองนะคะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ Page of Swords ค่ะ Ten of Cups Five of Wands Six of Wands แล้วก็ Six of Cups และ Judgment ค่ะ มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน แนวโน้มความสัมพันธ์บอกว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกัน มีเรื่องปะทะอารมณ์กัน ความดื้อดึงของใครบางคนนะคะ เป็นเหตุ เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปและไม่ฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งกันนะคะ เมื่อไหร่ขัดแย้งกันก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะหันหน้าไปหาครอบครัว ไม่ค่อยได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อดทนไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์กระทบกระทั่งกันทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงก็แล้วแต่ความผูกพันตรงนี้มันจะวนเวียนกลับมานะคะ เด็กๆบริวารจะเป็นตัวชนวนเหตุในการดึงให้คนสองคนเข้ามาใกล้ชิดกันและปรับความเข้าใจกันได้อย่างลงตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะอะไรบางทีไปคำนึงถึงเรื่องราวของคนในครอบครัวความรับผิดชอบที่มีเข้ามาเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องของความสัมพันธ์ในแง่ของคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่นะคะ ก็ไปใส่ใจกับเรื่องของครอบครัวนะคะ ความเป็นอยู่ของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือจะเป็นในเรื่องของเด็กๆและบริวารอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีเหตุที่ทำให้ขัดแย้งกันในด้านของความคิด ขัดแย้งกันในด้านของวิธีการที่จะอย่างถ้าลูกก็ขัดแย้งกันในแง่ของวิธีการเลี้ยงลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ Oracle บอกว่าอะไรอีกมั่นใจ นะคะทำความเข้าใจ สมหวัง ได้รับข่าวสารไพ่ Oracle ออกมาในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะ ไม่อยากฟัง ดูสุดท้ายเป็นอะไรเร่งรีบนะคะไพ่ Oracle ก็ไม่ได้แย่ทีเดียวนะคะก็อาจจะมีบ้างนะบางเรื่องบางราวที่บางทีคุณพูดแล้วคนรักคู่ครองไม่อยากฟังนะคะหรือการทำอะไรที่แบบร้อนรนมากจนเกินไปหรือมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกทำถูกอะไรประมาณนี้เพราะงั้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะถ้ามีเหตุกระทบกระทั่งกันซึ่งมันอาจจะมีเกิดขึ้นหลังจากกระทบกระทั่งกันเสร็จแล้วก็จะ เข้าอกเข้าใจกันหรือได้รับสิ่งดีๆร่วมกันหรืออาจจะแบบว่าหลังจากทะเลาะแล้วบางคู่เวลาทะเลาะยิ่งทะเลาะกันเนี่ยยิ่งลูกดกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นหลังจากทะเลาะกันแล้วมันจะตอบแทนกลับมาด้วยอารมณ์ที่ smooth ขึ้นนะคะหรือความเข้าใจที่มันคลี่คลายแล้วก็จะหวานชื่นกันได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะมีเหตุที่จะต้องขัดอกขัดใจกันเกี่ยวเนื่องกับอะไรเกี่ยวเนื่องจากคนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายของคุณหรือทางฝ่ายของอีกฝ่ายหนึ่งหรือเรื่องของเด็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องลักษณะแบบนี้กันขึ้นนะคะนิ่งเงียบไว้อย่าต่อล้อต่อเถียงหรือต่อปากต่อคำให้มากยิ่งเขาเรียกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหรือปะทะอารมณ์กันมากขึ้นเรื่องราวจะได้ลุกลามบานปลายแต่ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะแล้วปล่อยให้เขาเรียกว่าความขุ่นข้องหมองใจมันหายไปกับสายลมเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะทุกอย่างก็จะคลี่คลายให้คุณทำความเข้าใจกับอารมณ์ที่มันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมัน ตั้งอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะดับไปเพราะฉะนั้นอย่าไป ใส่ใจกับ อารมณ์โมโห หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะว่าดูแล้วแนวโน้มมันจะเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงกลางเดือนนี่แหละเกิดขึ้นแล้วหลังจากเกิดขึ้นปุ๊บช่วงกลางเดือนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ ดีกันแล้วก็ไปดินเนอร์กันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทำใจร่มๆไว้สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ก็จะได้ดีขึ้นแต่บอกไว้เลยว่าการเงินของคุณทั้งคู่ดีการงานก็อย่างที่บอกค่ะไปได้สวยในเฉพาะงานที่ทำกับชาวต่างชาติแต่ถ้างานทั่วๆไปก็นิ่งๆไปนิดนึงยังไม่ค่อยมีความเติบโตสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องราวของการเงินดีก็ถือว่าเป็นยาชูกำลังได้อย่างหนึ่งแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธาตุน้ำค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนคบคนคุยกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรค่ะ Hangman ค่ะ Hierophant Six of Swords Six of Coins Queen of Swords Knight of Wands มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของคนที่คบกันคุยกันแต่ก็ขัดอกขัดใจซึ่งกันและกันแล้วนิ่งเงียบหายกันไปอะไรประมาณนี้กำลังรอคอยการตัดสินใจของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี หรือว่าเราจะไปต่อหรือว่าเราจะตัดกันดีแต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกอึดอัดใจอยู่รู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆมันยังไม่คลี่คลายมันอยู่ในสภาวะแห่งการแช่แข็งหรือหยุดนิ่งนะคะคุณได้แค่รอคอยว่าเขาจะ take action ยังไงต่อนะคะคุณก็พร้อมยินดีที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะแต่ถ้าเขาไม่ take action อะไรเลยคุณก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ ตรงที่ว่าถ้าไม่ take action เลยคุณก็พร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะไปเหมือนกันอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าไม่อยากจะมาจมอยู่กับปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มันคาราคาซังไม่รู้จบสักทีคุยกันเสร็จแล้วไม่เคลียร์อะไรประมาณนี้นะคะพลังงานของคุณโชว์ออกมาแบบนี้เรื่องราวของการงานนะคะดูเหมือนนิ่งๆไปนิดยังไม่ค่อยสะพัดสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่งานของคุณออกไปในเชิงของการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นจริงๆนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะมีคนเข้ามาร้องขอมาเบียดเบียนหรือมาขอความช่วยเหลือคุณหลายต่อหลายครั้งนะคะมันก็เลยทำให้ชีวิตในช่วงนี้คุณนะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของคนรอบข้างที่เข้ามาวนเวียนกับคุณอยู่ไม่ขาดสายบางทีก็เข้ามาขอความช่วยเหลือบ้างบางทีก็มาให้คุณช่วยแก้ไขปัญหาให้มันก็เลยอยู่ในช่วงเวลาแห่งการต้องไปช่วยคนอื่นนั่นเองอ่ะมาดูซิว่าพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เป็นเช่นไรในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Six of Pentacles ค่ะ Five of Wands The Green Man Ten of Pentacles The Sun และ Ace of Pentacles ถ้าคุณกำลังดิวอยู่กับคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยนะมันเป็นไปได้ที่เขาจะวนเวียนกลับไปหาคนที่มีเจ้าของหรือคนที่เป็นครอบเป็นครัวเขา มันเป็นไปได้นะคะณตอนนี้มันภายในใจเขาอ่ะมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเบื่อแล้วที่จะต้องมา มีปัญหากันขี้เกียจที่จะมาวุ่นวายกับคุณอยากจะให้อิสระกับตัวเขาเองอยากจะให้อิสระกับคุณด้วยแล้วก็เขาก็พยายามที่จะกลับไปเหมือนกับว่ากลับไป โฟกัสในแง่ของสิ่งที่เขามีนะคะถ้าเขามีในเรื่องของหน้าที่การงานมีความโดดเด่นเขาก็จะกลับไปโฟกัสเรื่องของสิ่งนั้นหรือบางทีถ้าเขามีครอบครัวอยู่เขาก็จะกลับไปหาครอบครัวของเขาเหมือนกับไปอยู่หาที่สงบที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกที่มั่นคงเกิดขึ้นไม่วอกแวกอะไรประมาณนี้นะคะพยายามที่จะแบบว่าถอยห่างจากความสัมพันธ์ออกมาอะไรประมาณนี้พลังงานของเขามันเหมือนกับว่าพยายามจะให้อิสระกับคุณที่เขาคบด้วยหรือแล้วก็พยายามที่จะหลบกลับไปอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับงานที่จะแบบว่าโหมอย่างหนักเพื่อทำให้ได้ในเรื่องของเงินเงินทองทองเขาอย่างที่เขาปรารถนานะคะแล้วตอนนี้ พลังงานของเขาก็คือความรู้สึกของเขาก็มีความรู้สึกว่า ยังขัดอกขัดใจกับเรื่องราว เก่าๆเดิมๆที่มีปัญหากับคุณอยู่ อ่ะมาดู Page of Swords ค่ะ King of Pentacles 7 ดาบ Two of Wands Five of Swords และ Four of Pentacles เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ทำอะไรที่ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ตัวของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนั่นแหละนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แล้วบางทีมันมีอะไรซุกซ่อนคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะเพิกเฉยกับความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ อยากจะหยุดนิ่งๆไว้ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่อยากที่จะ ปรับความเข้าใจหรือให้อะไรคุณมาถามไถ่ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองเหมือนซ่อนตัวอยู่ในเงามืด พยายามที่จะ ทำอะไรโดยที่คุณไม่รู้ มีเบื้องหลังเบื้องลึก ที่บางทีคุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ เขาอาจจะแอบคบแอบคุยกับคนอื่น อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่มันเป็นออกมาในเชิงไพ่ขโมย แล้วในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเหมือนเขาแช่แข็งเอาไว้อะนะคะ ไพ่สี่เหรียญก็ยังอยากจะกอดเก็บเอาไว้ ยังไม่ทิ้ง แต่ก็ยังไม่ให้ความชัดเจน หรือยังไม่ได้เคลียร์สถานะกับคุณนะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรอีก ยังคงนิ่งยังไงเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังนิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่มีทีท่าอะไร เขาอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องราวของ การงานของเขานะคะ โอ้ แต่ไพ่ Oracle ออกมาในเชิงที่ดีนะคุณ การนิ่งเงียบครั้งนี้บางทีก็ทำให้คุณได้ทบทวนตัวเองก็ได้นะ ทบทวนตัวเองว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่กับเขาเนี่ยมันดีแล้วหรือยัง ถ้ามันนิ่งเงียบอย่างนี้แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณตัดได้แล้วคุณมีความสุขกับตัวเองได้คุณก็ทำนะ แต่ถ้ามันนิ่งเงียบแล้วเนี่ยนะคะ เขาปรับปรุงตัวหรือว่าทำให้คุณเริ่มคิดได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอยากจะไปต่อ มันก็สามารถที่จะประคับประคองไปต่อกันได้ เพราะไพ่ออกมาในเชิงที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าการนิ่งเฉยของเขาแล้วเขามองหาคนอื่นแล้วมันมองแล้วมันไม่เจอใครที่มันดีเท่าคุณนะคะ บางทีเขาก็อาจจะกลับมาคอนแทคคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ Oracle ออกมาในเชิงที่ดีอยู่ แม้ว่าไพ่พลังงานในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะค่อนข้างแย่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ไพ่บ่งชี้ว่าไงรู้ไหม ให้คุณอะ ถ้ายังมีความรู้สึกว่ายังอยากไปต่อกับคนคนนี้นะ ให้สร้างบุญนะคะ สร้างบุญโดยการทำสิ่งดีๆนะคะ โดยที่บางทีถ้าเกิดชวนเขาได้ลองชวนเขา แต่ถ้าชวนเขาไม่ได้ทำไปพร้อมกับเขา อาจจะเหมือนกับว่าตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนี้ไปด้วย บอกว่าถ้ามีบุญกรรมที่ยังสัมพันธ์กันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้น ก็ขอให้ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขาเนี่ยพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนน่ะท่านมองเห็นอยู่นะ ท่านจะตอบรับคำขอของคุณเนี่ยไพ่ความสุขและไพ่สร้างบุญ อะไรที่คุณคิดไว้อะหรือรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าลางสังหรณ์ถ้ามันเกิดขึ้น นะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่า มันมีแนวทางที่มันจะดีขึ้นได้นะคะให้สร้างบุญเพื่อหนุนกับความรู้สึกเหล่านั้นหนุนความสัมพันธ์เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงขึ้นแต่บอกไว้เลยว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาทำอะไรแอบแฝงคุณอยู่นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกมาเปิดทางให้ขอให้ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เขาปกปิดซ่อนเร้นเผื่อคุณจะได้ตัดใจได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลทำให้เขาเนี่ยเปิดใจและเคลียร์ใจกับคุณได้เพื่อที่จะทำให้คุณและเขามีประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นในเดือนแห่งความรักเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มันมีทั้งสุขมันมีทั้งทุกข์แหละให้คุณเลือกเอาเลือกที่จะอยู่ตรงไหนนะคะถ้าคุณเลือกว่าอยู่คนเดียวสุขนะก็สามารถที่จะเพิกเฉยกับเขาหรือว่าตัดความสัมพันธ์เข้าไปได้แต่มีความรู้สึกว่าถ้าอยู่แล้วมันทุกข์มากมันมีความรู้สึกว่าโหยหาอยู่ ลองอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสร้างบุญโดยนึกถึงเขาเอาชื่อเขาไปร่วมบุญด้วยและพยายามโน้มนำทำให้ความให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้มันก็จะทำให้คุณมีความสงบในใจมากยิ่งขึ้นดีกว่าไม่ทำอะไรเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรคนโสดนะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ The Lover Queen of Swords Hangman Ten of Cups Ace of Pentacles โอ้เรื่องราวการเงินของคุณชาวธาตุน้ำคนโสดถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงดีทีเดียว ส่วนในด้านของความรักแล้วเหมือนคุณกำลังรอคอยความรู้สึกของคุณกำลังรอคอยคนที่ใช่แต่ดูเหมือนว่าคนที่คุณเจอส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าตาเสียทีเดียวนะคะบางทีก็เจอคนที่มีครอบครัวแล้วบางทีก็เจอคนที่เรียกได้ว่าโสดแบบไม่แท้อะไรประมาณนี้นะคะหรือไม่ก็เจอคนที่ยังมีเจ้าของอยู่ นะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียว เพื่อ รอดูคนที่ใช่ดีกว่านะคะในพีเรียดนี้เหมือนคุณก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีคนที่ใช่เข้ามาหรือเปล่าแต่ดูเหมือนจะดีพอสุดท้ายแล้วก็มาเจอว่า บางทีคาดหวังคนละเรื่องกัน นะคะ อยากจะเป็นลักษณะเหมือน one night stand คุณก็ปล่อยผ่านดีกว่านะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ายังอึดอัดกับเรื่องราวของความรักอยู่ คุณให้เวลากับในเรื่องของครอบครัวนะคะ เป็นสำคัญ บางทีใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเนี่ย บ่งชี้ว่า คุณมีเกณฑ์ที่รับภาระอะไรในแง่ของการที่เป็นระดับหัวหน้าหรือผู้รับผิดชอบคนอื่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องมีบริวารที่คุณจะต้องคอยควบคุมคอยดูแลหรือคอยสอนคอยเทรนนะคะ เกิดขึ้นในสถานะของคนโสดนะ ในด้านของการงานของคุณนะ แต่ในด้านของการเงินคุณค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงิน เขาเรียกว่าเงินตกเบิกเงินสะสมหรือเงินอะไรที่มันเป็นเงินดอกเบี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเงินประกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูว่า ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ มันจะมีความรักเข้ามาหาคุณไหม Five of Wands ค่ะ Knight of Pentacles King ถือดาบ สี่เหรียญ Temperance ค่ะ ยังไม่มีQueen of Pentacles ยังหยุดนิ่งอยู่นะ นะคะ ยังไม่มีความรักที่ดีเข้ามาสำหรับชาวราศีธาตุน้ำใน สถานะคนโสดนะคะ ดูแล้วก็น่าจะเป็นคนทั่วๆไปที่อยู่ใกล้ชิดคุณ คุณอาจจะได้เจอคน มากมายหลายแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ล้วนแล้วบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ หรือเข้ามาทะเลาะเบาะแว้เข้ามาทำให้คุณอึดอัดใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ จะได้พบปะเจอจากการเดินทางนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นในแง่ของ การงานและการเงินมากกว่า ไม่ได้ส่งผลในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่ คุณเจอในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นเช่นไร ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ สามเหรียญ Page of Pentacles Six of Cups King of Coins Four of Swords นะคะ เวลาที่คุณได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาในเรื่องราวของความรักเท่าไหร่ แต่เข้ามาในเรื่องราวของการงาน มันก็อาจทำให้คุณหวนคิดถึงใครบางคนที่อยู่ในใจคุณในอดีตก็เป็นได้ คำพูดคำจาการสื่อสารอาจจะช่างเหมือนใครคนนั้น แต่ก็ไม่ใช่คนคนนั้นอย่างแท้จริงนะคะ บางทีมันก็ทำให้คุณหวนนึกไปถึง ความรักเก่าๆเรื่องราวเก่าๆก็เป็นได้นะคะแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณมากนะคะเพราะว่าคนคนนั้นก็แค่ทำให้คุณหวนนึกถึงแต่เขาก็ไม่ใช่คนคนนั้นของคุณหรือคนในความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะการสื่อสารการติดต่อการประสานงานกับคนที่เข้ามาโฟกัสรอบข้างของคุณล้วนแล้วแต่นำพาในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามาให้ค่ะการเงินที่ดีและผลประโยชน์ที่ดีเข้ามานะคะคุณจะมีงานพิเศษเป็นงานระยะสั้นทำงานปุ๊บตัดจบได้เงินแล้วก็กลับบ้านจะมีเข้ามาค่ะผู้ใหญ่ทั้งเพศชายนะคะแล้วก็คนที่อายุน้อยกว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กหรือคนที่น้อยกว่าคุณจะนำพาในแง่ของผลประโยชน์และการเงินที่ดีเข้ามาอยู่ในช่วงที่เหมือนกับคุณไปเยียวยาไปรักษาหรือไปให้ความช่วยเหลือเขานั่นแหละจะตอบแทนกลับมาในรูปแบบของตัวเงินนั่นเองนะคะ ทำให้การเงินคุณดีขึ้น มาดูว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรอีกนะคะสำหรับชาวราศีธาตุน้ำในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ แม้ว่าจะมีวันวาเลนไทน์แต่วันวาเลนไทน์นี้ไม่ได้เหมาะกับคู่รักสำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะคะพยายามต่อไปคนที่ใช่จะยังไม่ได้มานะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกของคุณเอาไว้นะคะ และบางทีใครคนนั้นอาจจะมาจากโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ สื่อสารกันผ่านทางคอมพิวเตอร์ นะคะชนะมารและเทวดานะคะ ความฝันคนคนนั้นอาจจะ ยังมาไม่ถึงเดินทางไกลอยู่ในความฝันอยู่ไกลนะคะคนที่คุณอ้อนวอนขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมันต้องผ่านอุปสรรคผ่านวิบากกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรในด้านของความรักหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายหนเขาคนนั้นยังคงอยู่ในความฝันของคุณอยู่นะคะบางทีคุณอาจจะเจอแต่ดูเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่คุยกันเหมือนจะดีจะดีสุดท้ายก็ห่างหายไป ก็ไม่ดีมันก็เลยทำให้คุณเจ็บแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณ สลัดความคิดที่อยากจะมีใครสักคนออกไปได้แล้วคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากพอ อยู่คนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าแย่นะก็ยังมีความสุขได้นะคะชาวราศีธาตุน้ำให้ความสำคัญกับตัวเองรักตัวเองให้มากๆและหากิจกรรมอะไรให้ทำให้สร้างสรรค์สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆ นั่นแหละมันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณเข้ามาถ้าใครที่ยังไม่เหมาะสมยังไม่คู่ควรกับคุณเข้ามาขอให้คุณตัดจบไปเถอะเพราะคุณมีดีกว่านั้นมีคุณค่ามากกว่านั้นที่จะรอคอยใครสักคนที่ตรงใจและใช่สำหรับคุณจริงๆนั่นเองนะคะชาวราศีธาตุน้ำในสถานะของคนโสดเดือนนี้อาจจะยังต้องรอให้โสดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าคนที่ใช่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันพัฒจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย